มีใครมีปัญหาเครื่องสูบน้ำสูบน้ำไม่ขึ้นไหมคะ เครื่องสตาร์ทติดทุกอย่างดูปกติ แต่น้ำไม่ออก แสดงว่าต่อท่อดูดไม่สนิท มีลมเข้า เลยทำให้เครื่องดูดน้ำไม่ขึ้น วันนี้จะมาแนะนำวิธีง่ายๆ ไม่ต้องทากาว แน่นดีมากๆเลยนะคะ จะถอดออกถอดเข้าก็ง่าย ใช้ตัวนี้เลยยางรถมอเตอร์ไซค์เก่า กรีดเป็นเส้นตามแนวยาว ความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร จะเห็นว่าท่อมันหลวมนะคะ อันนี้จะใช้ยางรองด้านในก่อน เพื่อให้มันแน่น แล้วก็พันด้านนอกดึงมัดให้แน่นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแน่นดีมากๆเลย ตรงหัวกะโหลกก็ทำเหมือนกันนะคะ ก่อนจะสตาร์ทเครื่องก็เติมน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์เร่งเครื่องไว้เล็กน้อย เปิดน้ำมัน เปิดโช้ค แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลย เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียว